กรณีที่ ไอ จี ของเราอะนะคะ มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นการขอปิดค่าโฆษณา ขอยกเลิกการโฆษณา หรือว่าโฆษณาแล้วไม่ผ่าน เติมเงินแล้วไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับบัตรที่เติมแล้วทำให้เรารันโฆษณาต่อไม่ได้ ทุกปัญหาของ ไอ จี นะคะ สามารถแก้ได้ด้วยวิธีนี้ นั่นก็คือเข้าไปใน Instagram นะคะ หลังจากนั้นเนาะ เราก็เข้าไปที่ ตัวร้านของเรา อันนี้ก็คือร้านของปุ้ยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาที่สามขีดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาที่การตั้งค่าค่ะ การตั้งค่าจะมีที่ตรงความช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งโฆษณาเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูทีละเมนูนะคะ เราก็จะไปที่โฆษณา มันก็จะมีหัวข้อ มีข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมที่เราจะทำ ที่เราจะได้จาก partner อะไรอย่างเงี้ยเนาะ กิจกรรมโฆษณาหรือเกี่ยวกับโฆษณา เวลาที่โฆษณาเราไม่ run หรือว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับบัตรเครดิตเนี่ย เราลองมาหาความรู้เกี่ยวกับตรงนี้นะคะ มาอ่านเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ หรือว่ามันอาจจะมีคำแนะนำให้เราเบื้องต้นดูได้ตรงนี้เห็นไหมคะ เกี่ยวกับโฆษณาบน Instagram ซึ่งมันเราอาจจะค้นปัญหาของเราทุกอย่างก็ได้ หรือเราจะมาที่ เกี่ยวกับโฆษณาเนาะ ตรงนี้ก็ได้เนี่ย เห็นไหมคะ มันก็มีข้อมูลให้เราเนาะว่า เออ เนี่ย เนี่ย เราเชื่อมไม่ได้ หรือว่ารูปภาพเราเป็นอะไรยังไง มันก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้น เราก็สามารถหาในนี้ได้นะคะ หรือกลับไป เรากดกลับไปนะคะ มาที่ขอความช่วยเหลือนะคะ ให้เราแคปปัญหานะคะ เกี่ยวกับ ไอ จี เนาะ ก็รายงานปัญหาไปว่าเป็นยังไงแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเขาจะให้เรากดเลือกนะคะ ส่งไปแล้วก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะส่งข้อมูลกลับมาให้เรานะคะ หรือศูนย์ความช่วยเหลือเนาะ เราก็กดเข้าไปเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีให้เราช่วยเหลือต่างๆ ว่าเราเป็นปัญหาอะไรยังไง เราก็สามารถที่จะส่ง ส่งหัวข้อไปให้เขาได้นะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยเราช่วยเหลืออะไรได้บ้าง ก็พิมพ์ไปเลยค่ะ พิมพ์ถามได้เลย ข้อมูลก็จะได้โดยตรงเนาะ เกี่ยวกับ ไอ จี เพราะว่า มีคนเข้ามาสอบถามปุ้ยเยอะมากนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้เบื้องต้นนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ก็ลองไปทำดูค่ะ เกี่ยวกับ ไอ จี เนาะ นี่ ขอคำขอการสนับสนุน อ่า เราจะรายงานอะไรก็ได้ หรือแบบความเป็นส่วนตัวความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถตั้งได้ที่ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณค่ะ